สวัสดีค่ะ สวัสดี บรรยากาศยามบ่ายๆนะคะทุกคน สวัสดีจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ท่านผู้ชมทุกคนเพื่อนๆ FC พี่น้องทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของแม่รินนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีมากเลยค่ะ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ อากาศดีมากเลย แดดออกมา แดดออกอากาศดี ลมเบาๆนะคะ แม่รินก็เลยมาเดินออกกำลังกายนะ ที่ในป่าท้ายหมู่บ้านค่ะ ดูสิทุกคน บรรยากาศสวยงาม เพียงแต่ว่าใบไม้มันยังไม่เกิดเท่านั้นเอง แต่ว่ามันก็เริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มเกิดแล้วนะ ใบไม้เริ่มเกิดแล้ว หญ้าก็เริ่มเขียวแล้วค่ะ หญ้าเริ่มมาแล้ว ดูบนทางเดินนะคะ เริ่มมีหญ้าเขียวๆให้เห็นแล้วนะ วันนี้มาเดินคนเดียว เจออะไรก็ถ่ายไปเรื่อยนะคะทุกคน ดูบรรยากาศถนนด้านล่างนะ สวยงาม ด้านล่าง ตรงโน้นก็เป็นภูเขาอันที่อยู่ตรงข้ามกับพวกเราค่ะ เนี่ย เมื่อกี้ก็เดินมาตรงนี้เอง ด้านหลัง นี่ เดินมาคนเดียว แล้วก็จะเดินอ้อมไปภูเขานี้ ฟากไปภูเขาโน้น แล้วก็เดินกลับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาเดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะค่ะ แม่รินเพิ่งจะมาเปิดกล้องตรงนี้นะ <laughs> โอ้โห ทุกคนบนภูเขา บนท้องฟ้าโน้นมีเขากำลังเล่นพารามอเตอร์กันเห็นไหม มันน่าจะไกล น่าจะมองไม่เห็นเนาะ แต่ว่าไหนอะมืออยู่ไหนก็ไม่รู้ ประมาณนี้ค่ะ สีขาวๆบริเวณนี้แหละ สามคนนะ นี่ พออากาศมันดีเนาะ เขาก็จะมาเล่นพารามอเตอร์กัน เห็นไหม ตอนนี้มาอยู่ใกล้ๆกันแล้วค่ะ สามคน อยากสัมผัสบรรยากาศนั้นจังเลย ขึ้นไปดูบนท้องฟ้าเนาะ <laughs> มันจะเป็นยังไงนะ คงจะลมพัดเย็นมากเลยเนาะ เขาจะมองเห็นไหมว่าเราถ่ายวิดีโอเขาอยู่ ไปดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ถึงจุดหมายค่ะ บ้านนะคะทุกคน บ้านพักตากอากาศนะ ของคนอื่นเขานะ ของคนอื่นเขา ตรงนี้ก็จะมีบ้านพักตากอากาศอยู่ด้านล่าง แถวนี้ จะเป็นบ้านพักตากอากาศ เกือบทั้งหมดนะคะ นอกจากว่าข้ามไปอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ตรงโน้นถึงจะเป็นอีก บ้านที่เขาอาศัยอยู่ประจำ นี่ เดินสบายมากเลยค่ะ ไม่ได้รกอะไรเลย มาตรงนี้ใกล้จะถึง คลองน้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูคลองน้ำกันว่าน้ำมันเยอะไหม โอ้พารามอเตอร์อยู่บนหัวนี่เอง นี่มาถึงคลองน้ำ ด้านล่างนี้เป็นเหวนะคะทุกคน เสียงอะไร เสียงอะไรดัง อยู่ข้างใน ไปดูก่อนว่ามีอะไรอยู่ข้างใน เสียงดังปุ๊กหรือว่านก ท้องฟ้าสวยมากเลยเนาะ บางทีมาคนเดียวเวลาเดินเที่ยวป่าคนเดียวมันก็เสียวนะทุกคน นี่ค่ะมาถึงคลองน้ำตรงนี้แล้ว โอ้ น้ำน้อยนะแต่ว่าตรงนี้มีน้ำทุกปีค่ะมี ไม่ใช่ทุกปี ทุกปีด้วยทั้งปีด้วยนี่น้ำไหลทั้งปีค่ะ โอ้ นี่นะ มันก็จะไหลลงไปข้างล่าง ไปตรงเหวด้านล่างเลยนี่ แล้วดิฉันก็จะเดินไปถึงตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดินมาประมาณ หนึ่งแล้วแล้วก็จะกลับ เดินไปถึงโค้งนี้นะ ก็จะกลับแล้ว นี่ ทิวสนสวยงามค่ะทุกคนเนาะ สวยงามมากเลย นี่ต้นไม้มันล้มข้างล่างนะคะเพื่อนๆ เดินป่าคนเดียวชิวๆนะ ตกใจบ้างเวลามีอะไรเสียงดัง โอ้ มาดูบรรยากาศข้างหน้านี้นะคะ ดอกไม้ตรงนี้ยังไม่เกิดนะทุกคน นี่ดอกอันนี้มันเป็นสีชมพูสีม่วงนะสวยๆ แต่ตอนนี้ยังไม่ออกมาเลย อันนี้เขาก็จะมีท่อส่งน้ำไปขึ้นที่บ้านเขานะคะ อ๋อ ตรงนี้ไปนี่ค่ะ ไปที่ให้วัวตรงนี้ อ่างน้ำของวัว บรรยากาศจ๊ะเอ๊ะ มีใครอยู่ไหม นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำของวัวค่ะ ไม่มีน้ำนะ เขายังไม่เปิดเนาะ นี่ค่ะทุกคน วรินก็จะมาถึงแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเดินกลับเพราะว่า ดิฉันมีงานที่บ้านเยอะแยะเลย อุ๊ยในนี้ หิมะยังไม่หมดเท่าไหร่ค่ะนี่ ยังมีหิมะอยู่ เดี๋ยวเดินไปดูหิมะหน่อย ไปดูว่าบุคคาเนเวมันเกิดมาหรือยัง ก็คือดอกดาวดินนะคะ อุ้ย ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ เนี่ยก็เป็นดอกไม้นี่ก็เกิดแล้วค่ะทุกคน สวยงาม แต่ดอกดาวดินตรงนี้ยังไม่เกิดนะ ถ้าเขาเกิดมาก็จะสวย สีม่วงสีขาวสีชมพูตรงนี้ค่ะ ยังไม่เกิด อุ้ย โน่นเขาเล่นพารามอเตอร์กันสี่คน เห็นไหมเพื่อนๆ ตรงเนี้ย หนึ่ง สอง สาม แล้วอีกสีแดง มันมองไม่เห็น โอ้ อยากไปเล่นด้วย <laughs> บรรยากาศ สวยๆ งามๆ นะคะทุกคน หิมะตรงนี้ยังไม่หมดเลย โอ้ยังไม่หมด ดอกไม้ก็ยังไม่เกิดนะคะ ไป วรินจะกลับบ้านดีกว่า อุ๊ยวิวตรงนี้ทำไมสวยๆ ดูสิ ดู ดู วันนี้ฟ้าสวย เวลาฟ้าสวยถ่ายรูปถ่ายอะไรมันก็สวยเนาะ นี่ ไป ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ หอบมากเลยเดินวันที่สอง วันแรกเดินไปค่ะ ท้ายหมู่บ้านนิดเดียว แต่วันนี้เดินมาไกล